สวัสดีค่ะ เจอกับแหม่มอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะแหม่มจะพามาชมโชว์รูมของเรานะคะ ที่มิตซูบิชินวมินทร์นะคะ เรามาดูกันว่าโชว์รูมของเรานะคะ มีรถรุ่นไหนโชว์ในโชว์รูมกันบ้าง แล้วก็มีแคมเปญดีๆอะไรบ้างนะคะ มาชมกันเลยค่ะ เชิญค่ะ ค่ะสำหรับรุ่นแรกเลยนะคะ นั่นก็คือ Mitsubishi Mirage ค่ะ ตัวนี้เลยค่ะ เป็นรถนะคะ ประหยัดน้ำมันนะคะ เป็นรถที่ใช้ในเมืองนะคะ แล้วก็ราคานะคะ เบามากๆเลยค่ะ เริ่มต้นเพียง ห้าแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะบอกเลยว่าโปรโมชั่นพิเศษนะคะสำหรับเดือนนี้เลยนะคะ นั่นก็คือออกรถเพียง เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะสำหรับในรุ่น Mitsubishi Mirage คันนี้นะคะ รถประหยัดนะคะ เป็นรถซิตี้คาร์นะคะ ที่ใช้เหมาะสำหรับใช้ในเมืองนะคะ หรือว่าเดินทางเดินทางต่างจังหวัดก็ได้นะคะ ตัวนี้เหมาะมากเลยเป็นรถเล็กประหยัดน้ำมันนะคะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ รถที่ใช้เงินออกรถเบาๆนะคะ ผ่อนน้อยๆ แนะนำรุ่นนี้เลยค่ะ Mitsubishi Mirage ค่ะ และก็ยังมีอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ที่เป็นรถเล็กประหยัดน้ำมันที่เป็นซิตี้คาร์นะคะ นั่นก็คือ Mitsubishi Attrage ค่ะ รุ่นนี้เลยค่ะ คุณลูกค้า ตัวนี้เริ่มต้นราคาอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ โปรโมชั่นก็เช่นกันค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ ต้องการใช้เงินออกรถน้อยนะคะ คันนี้เริ่มต้นอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้าใช้เงินดาวน์เพียง เก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ผ่อนเพียงเดือนละ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจโปรโมชั่นนี้นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้เลย Mitsubishi Attrage ค่ะ ค่ะ และก็มีอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวฮอตสุดของเราเลยนะคะสำหรับ รถยนต์ Mitsubishi นะคะ ตัวนี้เป็นตัวขายดีของเราเลยนะคะ เป็นตัวแนะนำนะคะ ตัวใหม่ของเราก็คือ Xpander Cross ตัว สองศูนย์สองสาม ของเรานะคะ ราคาอยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นหกพัน บาทนะคะ ตัวนี้ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ เรามี โปรโมชั่นพิเศษนะคะ นั่นก็คือดอกเบี้ยนะคะ หนึ่งจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ยังมีในส่วนของสิทธิข้าราชการรัฐวิสาหกิจนะคะ ลูกค้าเก่านะคะ ก็ยังได้ส่วนลดเพิ่มอีกนะคะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ ตัวนี้ของเรามีหลายสีให้เลือกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีเขียวสีขาวนะคะ แล้วก็มีสีทูโทนด้วยนะคะถ้าสนใจโปรโมชั่นนะคะ หรือว่ามาชมรถของเรานะคะ ได้ที่โชว์รูมมิตซูบิชินวมินทร์นะคะ นอกจากนี้เรายังมีทดลองขับด้วยนะคะ ฝากไปด้วยนะคะสำหรับโปรโมชั่นดีๆนะคะ ของ Xpander Cross คันนี้จ้า และก็ยังมีอีกหนึ่งคันนะคะ นั่นก็คือ Mitsubishi Pajero Sport นะคะ ตัวนี้นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทนะคะ ตัวนี้เราบอกเลยว่าเรามีโปรโมชั่นพิเศษนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะ นั่นก็คือดอกเบี้ยพิเศษค่ะ ห หนึ่งจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีในส่วนของสิทธิข้าราชการรัฐวิสาหกิจลูกค้าเก่าอีกด้วยนะคะสำหรับท่านใดนะคะสนใจนะคะ รถยนต์มิตซูบิชิของเราทุกรุ่นนะคะ ก็มาดูที่โชว์รูมได้เลยค่ะ เรามีโชว์ทุกรุ่นนะคะ นอกจากนี้เรายังมีทดลองขับได้ด้วยนะคะ ถ้าคุณลูกค้าสนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อแหม่มได้เลยนะคะ มิตซูบิชินวมินทร์นะคะเดี๋ยวแหม่มฝากเบอร์ไว้นะคะ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด เจ็ด หก สี่ แปด หก หก นะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้แหม่มขอตัวก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ